สวัสดีค่ะ ในการพูดคุยเจาะลึกข้อมูลวันนี้ เราจะมาพิจารณาแนวคิด 3Rs เพื่อสิ่งแวดล้อมที่หลายคนคงคุ้นเคยกันดีนะคะ
ครับผม
จากข้อความส่วนหนึ่งในแนวคิด 3Rs เพื่อสิ่งแวดล้อมที่เราได้มา คือแทนที่เราจะแค่นิยามนะคะ เราอยากจะมาสำรวจกันว่าลำดับความสำคัญของ reduce reuse recycle ที่ข้อมูลนำเสนอเนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับประสิทธิภาพในการจัดการทรัพยากรจริง ๆ
อืม
เอาล่ะ มาเจาะลึกกันค่ะ
น่าสนใจมากครับ เพราะว่าถึงแม้ 3Rs เนี่ยจะเป็นที่รู้จักกันแพร่หลายนะครับ แต่ว่าการเข้าใจนัยยะเบื้องหลังลำดับความสำคัญของแต่ละ R นะครับ มันสำคัญมาก ๆ เลยต่อการสร้างความยั่งยืนจริงๆ
ค่ะ
คือถ้ามองแค่ผิวเผินเนี่ยอาจจะทำให้เราพลาดประเด็นสำคัญไปได้เลยครับ
งั้นเรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ reduce หรือลดการใช้ ซึ่งข้อมูลวางไว้เป็นอันดับแรกเลย ก็ชัดเจนว่าคือการลดการบริโภคทรัพยากร ลดการสร้างขยะให้น้อยลง
ครับ
อย่างเช่น การใช้ถุงผ้า อันนี้เห็นภาพชัดเจน แต่ว่าจากข้อมูลเนี่ยค่ะ มันมีนัยยะอะไรที่แบบลึกไปกว่าแค่การป้องกันปัญหาที่ต้นทางไหมคะ
คือสิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ การที่ข้อมูลเขาวาง reduce ไว้แรกสุดเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้บอกตัวเลขไปแปลงหรอก แต่มันสะท้อนถึงประสิทธิภาพสูงสุดเลย ในการอนุรักษ์ทั้งทรัพยากรแล้วก็พลังงานด้วยครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าทุกอย่างที่เราแบบไม่ต้องผลิต ไม่ต้องขนส่ง ไม่บริโภคตั้งแต่แรกเลยเนี่ย มันคือการประหยัดทรัพยากรไปเลยเต็มเต็ม100%
อืม
ไม่ต้องใช้พลังงานอะไรมาจัดการต่อเลย มันคือการตัดวงจรผลกระทบตั้งแต่ต้นน้ำจริง ๆ ครับ
เข้าใจเลยค่ะเรื่องประสิทธิภาพสูงสุด แต่ก็นะคะในทางปฏิบัติจริง ๆ การลดเนี่ยบางทีมันก็อาจจะไม่ง่ายเสมอไปสำหรับทุกอย่าง
ใช่ครับ
ไม่ทราบว่าข้อมูลได้พูดถึงความท้าทายตรงนี้ หรือว่ามีแนวทางอื่นไหมคะ ถ้าเราลดไม่ได้จริง
นั่นแหละครับ ก็นำเรามาสู่ R ตัวที่ 2 พอดีเลย ก็คือ reuse หรือการนำกลับมาใช้ซ้ำ
ๆ ค่ะ
ซึ่งก็เป็นทางเลือกถัดมาเมื่อเราไม่สามารถลดการมีอยู่ของสิ่งนั้นได้จริง ๆ ข้อมูลเขายกตัวอย่างการใช้ขวดแก้วซ้ำ ซึ่งฟังดูเหมือนง่ายนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีผลกระทบที่น่าสนใจซ่อนอยู่ข้างใน
น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ ในแง่ของการยืดอายุสิ่งของเนี่ย แต่ว่าผลกระทบที่ว่านี่คืออะไรคะ
คือถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น การ reuse เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องประหยัดวัสดุนะครับ แต่มันเป็นการประหยัดที่เรียกว่าพลังงานแฝงในตัวผลิตภัณฑ์นั้นๆด้วย
พลังงานแฝง
ครับ ข้อมูลบางส่วนอาจจะชี้ให้เห็นว่าพลังงานที่ใช้ในการล้างขวดแก้วเพื่อใช้ซ้ำเนี่ยมันน้อยกว่าพลังงานที่ต้องใช้ในการหลอมแก้วเก่าเพื่อรีไซเคิลหรือว่าผลิตขวดใหม่มาก ๆ เลยนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ การใช้ซ้ำแค่ไม่กี่ครั้งเนี่ยอาจจะประหยัดพลังงานได้มากกว่าที่เราคิดเยอะเลย ซึ่งมันก็ช่วยลดภาระในการผลิตใหม่โดยตรงเลยครับ
โอ้โห มุมนี้น่าคิดมากเลยค่ะ เรื่องพลังงานแฝงเนี่ยทำให้เห็นภาพเลยว่า reuse มีประสิทธิภาพรองลงมาจาก reduce จริง ๆ แต่ก็ยังดีกว่าทางเลือกสุดท้าย
ครับผม
ทีนี้มาถึง R สุดท้ายนะคะ recycle หรือการนำกลับมาแปรรูป ข้อมูลระบุว่าเป็นการนำขยะที่คัดแยกแล้ว มาแปรรูปเป็นวัสดุใหม่
ครับ
เช่น กระดาษ พลาสติก อลูมิเนียม ฟังดูก็เหมือนเป็นทางออกที่ดีนะคะ แต่ว่ามันมีข้อควรพิจารณาอะไรจากข้อมูลไหมคะ เกี่ยวกับ recycle
Recycle นี่มีบทบาทสำคัญแน่นอนครับ ไม่มีใครปฏิเสธในฐานะทางออกสุดท้ายสำหรับวัสดุที่ไม่สามารถ reduce หรือ reuse ได้แล้วจริงๆ
ค่ะ
มันก็ช่วยเปลี่ยนสถานะจากขยะให้กลับมาเป็นวัตถุดิบได้ แต่ว่าข้อมูลมักจะเน้นย้ำนะครับ และนี่คือจุดสำคัญเลย ว่าประสิทธิภาพของ Recycle เนี่ยมันแตกต่างกันมาก ๆ เลยในแต่ละวัสดุ แล้วก็ขึ้นอยู่กับการคัดแยกที่ถูกต้องอย่างยิ่งยวดเลยครับ
แตกต่างกันยังไงคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ครับ อย่างเช่นอลูมิเนียมเนี่ยอาจจะรีไซเคิลได้เกือบ100%เลย โดยที่ยังคงคุณภาพเดิมไว้ได้ แล้วก็ใช้พลังงานน้อยกว่าการผลิตใหม่มาก
อืม ค่ะ
ๆ แต่ว่าพลาสติกหลาย ๆ ชนิดเนี่ยพอรีไซเคิลแล้วคุณภาพมันมักจะลดลง ที่เรียกว่า downcycling นะครับ
อ๋อ downcycling
ครับ กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่อาจจะด้อยกว่าเดิม แล้วสุดท้ายก็อาจจะกลายเป็นขยะอยู่ดี นอกจากนี้ปัญหาเรื่องการปนเปื้อนจากการคัดแยกที่ไม่ดี หรือที่บางทีเราเรียกว่า wish cycling นะครับ คือโยนทุกอย่างลงถังรีไซเคิลไปเลย หวังว่ามันจะรีไซเคิลได้
ค่ะค่ะ เคยได้ยินค่ะ
ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยมันกลับทำให้กระบวนการทั้งหมดมันได้ประสิทธิภาพลง หรืออาจจะทำลายวัตถุดิบดี ๆ ไปเลยก็ได้ครับ
ชัดเจนเลยค่ะว่า Recycle แม้จะจำเป็น แต่ก็มีข้อจำกัดเยอะเหมือนกัน แล้วก็ต้องการความร่วมมืออย่างมากเลยในการคัดแยก
ถูกต้องครับ
สรุปแล้วเป้าหมายรวมของ 3R ตามข้อมูลก็คือ ลดขยะ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แล้วก็ใช้ทรัพยากรที่มีจำกัดให้คุ้มค่าที่สุด แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงอะคะ ในเชิงปฏิบัติการเรียงลำดับ R ทั้ง 3 ตัวนี้มันบอกอะไรเราเป็นพิเศษไหมคะ
ผมคิดว่ามันบอกเราถึงคล้ายๆกับลำดับชั้นของความพยายามที่เราควรจะทำนะครับ
ลำดับชั้นของความพยายาม
ครับ คือ reduce เนี่ยดีที่สุด เพราะแทบไม่ต้องใช้พลังงานจัดการต่อเลย reuse ก็รองลงมา เพราะยังประหยัดพลังงานและทรัพยากรได้มาก ส่วน recycle เนี่ยเป็นทางเลือกสุดท้ายจริง ๆ เมื่อสองอย่างแรกทำไม่ได้แล้ว เพราะมันต้องใช้พลังงานเยอะกว่า แล้วก็อาจจะมีข้อจำกัดด้านคุณภาพอย่างที่ว่าไป
อืม
การเข้าใจลำดับชั้นตรงเนี้ยมันช่วยให้เราจัดลำดับความสำคัญในการลงมือทำได้ถูกต้องมากขึ้นครับ ทั้งในระดับบุคคลแล้วก็นโยบายด้วย
เป็นกรอบคิดที่นำไปปรับใช้ในการตัดสินใจในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะเนี่ย ว่าควรจะพยายามลดก่อน แล้วค่อยคิดถึงใช้ซ้ำ แล้วก็รีไซเคิลเป็นลำดับสุดท้ายจริง
ถูกต้องเลยครับ และที่สำคัญคือต้องไม่ลืมว่าทั้ง 3 หลักการเนี้ยมันทำงานเชื่อมโยงกันนะครับ การทำอย่างใดอย่างหนึ่ง มันก็ส่งผลต่ออีกอย่างเสมอ
ๆ ค่ะ
ซึ่งสิ่งนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมานะครับ
ค่ะ
เมื่อพิจารณาถึงประสิทธิภาพแล้วก็ผลกระทบที่มันต่างกันของ reduce reuse และ recycle ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ยครับลำดับความสำคัญที่เรายึดถือกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันเพียงพอแล้วก็เหมาะสมกับความท้าทายด้านทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมที่เรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน จริง ๆ แล้วหรือยัง
อืม
หรือว่าจริง ๆ แล้วเราอาจจะต้องทบทวนแล้วก็ให้น้ำหนักกับแต่ละ R แตกต่างไปจากเดิม เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในภาพรวมกันแน่
น่าคิดต่อยอดมากเลยค่ะ
ครับ ก็น่าเก็บไปขบคิดกันต่อดูนะครับ